สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน 2566 ทำไมดาวย้ายเราถึงต้องมาออกคำทำนายเป็นคลิปแยกต่างหาก เพราะว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวประจำปี เพราะเขาจะย้าย 1 ปีคือย้ายราศี นะปีหนึ่งจะย้ายครั้งหนึ่งและดาวพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เป็นดาวเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าฝ่ายดี ฉะนั้น ย้ายทั้งทีมันจะมีผลกับชาวลัคนาราศีทั้ง 12 ราศีทุกคน อยู่ที่ว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งคลิปนี้แหละจะมาวิเคราะห์ให้ท่านได้ฟังนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เราจะคุยกันในเรื่องของดาวพฤหัสก็กล่าวถึงท่านสักนิดหนึ่ง หลักเทวกำเนิดนั้นพระอิศวรนำฤาษี19 องค์นำมาบดเป็นผงห่อด้วยผ้าสีไพฑูรย์หรือว่าสีส้มสีเหลืองประมาณนี้แหละสีออกทองทองนิดๆนะประพรมด้วยน้ำอมฤต เสกกำเนิดให้เป็นพระพฤหัส ร่างกายสวยงามผิวพรรณผุดผ่องสีเสื้อผ้าแพรพรรณสีแสดนะทรงมฤคาหรือว่ากวางเป็นพาหนะ ตามหลักคัมภีร์เฉลิมไตรภพนะโหราศาสตร์ไทยก็มีความเชื่อที่ยึดโยงกับ เขาเรียกว่าคติของพราหมณ์ฮินดูนะแล้วก็ดาวพฤหัสก็เป็นดาวที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลซึ่งทุกชนชาติเห็นเหมือนกันหมดนะของหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็เป็นเทพพฤหัส ตรงตัว นะ เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์หมายถึง นักบวชนักพจน์ครูบาอาจารย์ผู้มีความรู้ผู้มีคุณธรรม แต่ฝรั่งเขามองอีกแบบฝรั่งเนี่ยดาวพฤหัสเปรียบเสมือนเทพซูสนั่นคือเทพพระเจ้าสูงสุดแห่งเทือกเขาโอลิมปัสเป็นราชาของเทพทั้งปวง ถัดจากกรีกก็เป็นโรมันนะโรมันเนี่ยก็คือซูสนี่แหละแต่เขาเรียกว่าจูปิเตอร์ นะครับเป็นจูปิเตอร์แทน นะใครอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้จูปิเตอร์ก็เป็นเทพฝ่ายดี นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคุณงามความดีเหมือนกันแต่มีเรื่องของ อำนาจความยิ่งใหญ่เข้ามาเสริมด้วย ส่วนของจีนนั้นเนี่ยไปไกลเลยทีเนี้ยจีนเทียบได้เฉยๆนะเทียบได้เฉยๆกับ องค์ไทสวยเอี๊ยะทั้ง60องค์ ก็คือไทสวยเอี๊ยะเนี่ยจะมาปีละ1องค์ประจำแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปี เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนรอบนักษัตรปี นะครับก็จะเปลี่ยนไทสวยเอี๊ยะ1องค์ มีทั้งหมด60องค์ นะก็60ปี แต่ละองค์ที่มาแตกต่างกันบ้างเป็นเซียนบ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นนักปราชญ์ บ้างเป็นวีรบุรุษ พูดง่ายๆว่าหลัก ของจีนเนี่ยเขานับถือบรรพชน คนที่อยู่ในตำนาน ต่างๆความกตัญญูความดีความกล้าหาญอะไรต่างๆนานาเนี่ย เป็นตำนานแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยบุคคลในเรื่องนั้นเขาก็ ยกให้ขึ้นมาเป็นเทพไทสวยเอียะก็ไปแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปี นะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือที่มาของไทสวยเอียะทำไมถึงมี60องค์นะเพราะว่าแหมนะเรื่องราวกว่าจะสร้างชาติมาได้จีนเขาก็เป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ถูกไหม นั้นก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายโควต้ามันก็เลยเยอะ <laughs> นะสังเกตไหมเนี่ยแนวนอนจะมี12 12ก็คือ12ปีนี่แหละ12นักกษัตริย์12ราศี แนวนี้ก็5นะ12 5 60 60ปีคนจีนพออายุครบ60ปีแซยิดเนี่ยเขาถึงเฉลิมฉลองไงต้องมีพิธีเฉลิมฉลองกินลงกินเลี้ยงพูดง่ายๆดวงชะตาเนี่ยผ่านองค์ไทสวยมาครบทุกองค์เป็นลักษณะแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีถูกไหมอายุอยู่ถึงเรียกว่าเจอกับไทสวยเอี้ยทุกองค์แล้วนี่เป็นลักษณะแบบนี้อ่ะก็เป็นหลักความเชื่อที่แตกต่างต่างชาติต่างภาษากันไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราจะชี้ให้เห็นว่า ดาวพฤหัสนั้นไซเป็นดาวที่ดี ตามหลักโหราศาสตร์ไทยเป็นดาวฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวธาตุดิน ตัวแทนของครูบาอาจารย์นักปราชญ์ราชบัณฑิต ตัวแทนของนักบวชนักพจน์ พระเกจิอาจารย์ได้ทั้งนั้นครับ เรามาดูก่อนซิว่าดาวพฤหัสในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย หลังวันที่19เมษายนเนี่ยจะเป็นอย่างไร ดาวพฤหัสนั้นโคจรเข้าสู่ราศีเมษ มีมาตรฐานเป็นราชาโชคครับ อุจจวิราชราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ตำแหน่งดีครับมาตรฐานดี สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ราชาโชค ดาวพฤหัสนั้นครองสองเรือนคือที่ราศีธนูและราศีมีน ราศีธนูนั้นคือภพอริ ของดวงชะตา อริแน่นอนครับอุปสรรคปัญหาการต่อสู้การช่วงชิงการแข่งขัน แต่อย่ามองว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวร้ายในตัวนะไม่ใช่ ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของอุปสรรคปัญหาแต่มันเป็นอุปสรรคปัญหาแบบไหน ปัญหาแบบอุปสรรคแบบการใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆงั้นชาวลัคนาราศีกรกฎ ตัวท่านนั้นเป็นราศีเขาเรียกว่าแกนทวาร เป็นราศีแม่ธาตุน้ำ ราศีใหญ่มีอยู่4ราศีก็คือเมษกรกฎตุลแล้วก็ มังกร ลัคนาราศีกรกฎอยู่ในแม่ธาตุเป็นราศีแม่ธาตุ นี้ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนอริ ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ราศีเมษราศีเมษคือภพเรือนกัมมะของท่าน กัมมะคือการงาน แน่นอนครับอริกัมมะนั่นหมายความว่าปัญหาอุปสรรคการแข่งขันการก้าวข้ามผ่าน เข้ามาอยู่ในเรื่องงานของท่าน ท่านจะได้รับความท้าทาย ให้มองแบบนี้ อย่าไปมองว่าอริแล้วโอจบแล้ว <laughs> ดาวไม่ดีเว้ยดาวอริจบแล้ว มนุษย์ทุกผู้ทุกคนครับเจอปัญหาทั้งนั้น ผมเคยบอกไว้หลายคลิปแล้ว ท่านเติบโตขึ้นมา เนี่ยส่วนใหญ่คนที่ฟังคลิปเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าดูจากช่วงอายุใน การวิเคราะห์ของ ช่องเนี่ยนะ ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วแหละ เด็กๆวัยรุ่นจะไม่ได้ดูช่องนี้เท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเป็นเรียกว่าวัยทำงานฉะนั้น จบ มัธยมต่อมหาวิทยาลัยนั่นละอริแล้วครั้งที่ ถูกไหม จบมหาวิทยาลัยหรือว่าเรียนจบ สูงขั้นสูงสุดของตัวตน เข้าสู่ระบบงานนี่คืออริแล้วครับ ฉะนั้นอริอยู่ในทุกผู้ทุกคนครับ อริคือขั้นตอนหนึ่งของชีวิตที่ท่านจะต้องเจอผ่านข้าม ก็ถือว่า มันได้เวลาในการสะสางปัญหาแก้อุปสรรค และมันต้องเกี่ยวกับการงานที่ทำลัคนาราศีกรกฎถ้ายังเป็นน้องๆนักศึกษาหรือกำลังเรียนจบกำลังเข้าสู่ระบบการทำงาน มองว่าดี สอบแข่งขัน สมัครงาน จะได้งาน สอบแข่งขันจะเข้าได้ ด้วยดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคนี่แหละ อริเป็นราชาโชค นะอริอุปสรรคปัญหาการแข่งขันการก้าวข้ามผ่าน เป็นราชาโชคมันก็แปลว่าสำเร็จไง แล้วมันสำเร็จแล้วมันแสดงผลออกในเรื่องของอะไรเรื่องของการงาน ที่ต้องบอกแบบนี้ไม่ใช่ว่ามาปลอบใจมาอวย แต่หลักการมันเป็นอย่างนี้ครับอริมันไม่ใช่ตัวร้ายตัวศัตรูตัวอะไร มันเป็นสิ่งที่ต้องเจอทุกคนแล้วก็เจอแล้วต้องผ่าน ทีนี้ดาวพฤหัสบดีเขาไม่ใช่ดาวอริอย่างเดียวครับ เขาคือดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะแปลว่ามงคลสุภะแปลว่าดีเห็นไหม งั้นดาวพฤหัสมันไม่ใช่ อรินี่ก็ถือว่า 50-50 แหละเบาๆ แต่สุภะเนี่ยโอ้โหชัดเจน สุภะความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองสุภะคือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู สปอนเซอร์หรือผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาชั้นสูง เข้าสู่เรือนกรรมะ แสดงว่าท่านก็จะได้โอกาส อริเนี่ยมันแปลว่าพิสูจน์สุภะเนี่ยมันแปลว่าโอกาส และมันเป็นโอกาสแบบระดับสูง แล้วมาเป็นราชาโชคพูดง่ายๆเห็นไหม ลักษณะชีวิตของท่านในปีนี้ในการที่ดาวพฤหัสบดีจะย้ายมันเขาเรียกว่ามันต้องเจอการแข่งขันการต่อสู้การช่วงชิงแล้วได้รับความสำเร็จแบบสูงแบบยิ่งใหญ่มีผู้ใหญ่สนับสนุน นะผู้ใหญ่อาจจะส่งคุณไปอบรมไปพัฒนาตัวเอง เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นี่ก็หมายถึงทั้งพ่อแม่ทั้งญาติพี่น้องทั้งผู้บังคับบัญชาใครที่อยู่ในทำงานก็หัวหน้าดันส่งเสริมโปรโมท เนี่ยมันชัดเจนตรงนี้ครับดาวพฤหัสบดีมันส่งผลดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ อย่าไปมองยึดติดคำว่าอริ มันไม่ดีไม่ใช่ การสอบแข่งขันเนี่ยคืออริ และถ้าแข่งขันแล้วมันได้อะ คือชาวลัคนาราศีกรกฎผมไม่ใช่กรกฎนะแต่ว่าช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคเนี่ย ตอนนั้นผมก็ สอบได้ เข้าทำงาน สมัคร100 คน100เศษๆจำไม่ได้ เอาคนเดียวครับ ผมได้ที่หนึ่งนี่ดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชค ดีไหม มันดีมันเนี่ยมันให้เห็นการแข่งขันการอะไร มันเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยแล้วมันเรียกว่าดีใจสมบูรณ์ได้ทำงานได้งาน เงินเดือนก็ดีด้วย เพราะมันมีการขึ้นเงินเดือนระบบราชการในปีนั้นพอดีปี54รอบที่แล้วพฤหัสบดีรอบที่แล้วปี54อันนี้ไม่ได้อิงการเมืองนะ แต่ให้เห็นภาพว่ามันบรรจบครบรอบ12ปีพอดีไงเข้าใจไหม ปี2566 12ปีที่แล้วก็2554ช่วงนั้นก็มีรัฐบาลมีขึ้นค่าแรงมีขึ้น เงินเดือนถูกไหม เงินเดือนปริญญาตรี อัตก่อน 7,000 8,000 ขึ้นไป 15,000 เนี่ย สอบได้ตอนนั้นพอดี <laughs> แทนที่จะได้ 7,000 อ่ะ 15,000 เลยเป็นไงเห็นไหมอันนี้เห็นไหมชัดเจน งั้นดาวพฤหัสบดีพอมันเป็นราชาโชคอะไรดีๆมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นในภาพรวมด้วย เพราะดวงเมืองไทยมันเมษไงแล้วเวลามันดีมันปุ๊บมันก็กระจายไปทั่วถึงแต่นี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมันจะชัดเจนว่ามันจะส่งผลดีในเรื่องของงาน อย่างโดดเด่น ชัดเจน และตัวท่านเองก็ เอาจริงๆนะ พื้นฐานความรู้ความสามารถแต่ละคนมันอาจจะไม่เท่ากันแต่อยู่ๆมันเหมือนมีพลังพิเศษอะ ตัวท่านเองอยู่ๆก็เก่งขึ้นมาแล้วทำงานอะไรมันก็สำเร็จ ดาวพฤหัสบดีมันเข้าเรือนการงานไง อยู่ๆมันก็จะสำเร็จทุกอย่างหยิบจับทำนู่นทำนี่เฮ้ยดีเว้ยโชคดีทำปุ๊บถูกไอ้เสี่ยงไปที่50-50อ้าวได้ แปลก ลัคนาราศีกรกฎ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าดาวพฤหัสบดีในดวงชะตาตอนนี้มันเข้าสู่ภพดี มันเป็นดาวภพเขาเรียกว่าภพเสียหนึ่งภพนั่นคือภพอริแต่คำว่าอริเราก็ต้องถอดคำทำนายมาให้เห็นว่าอริมันไม่ได้ร้ายแรง และอีกภพหนึ่งมันคือภพสุภะอันนี้มันดีชัดเจน 100% แล้วมันก็เข้าเรือนกัมมะเรือนที่10เกี่ยวกับ การงานมันสำคัญมากเลยนะชีวิตท่านเนี่ย เข้าใจไหม เพราะว่า ชีวิตคนเนี่ยแกนหลักมันก็คือ4ภพ ตัวตนตนุพันธุหลักทรัพย์ครอบครัวปัตตนิคู่ครองกัมมะคือการงานแกนหลักของชีวิตคนเราเนี่ยมันก็คือแกนหลักเรื่องนี้ ฉะนั้นถือว่าโอเคครับ หมดหรือยังหมดหรือยังยังเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยดาวอะไรดาวการเงิน ดาวอาทิตย์จะย้ายรอดาวพฤหัสตั้งแต่วันที่14เมษายนวันมหาสงกรานต์ คือวันมหาสงกรานต์มันเกิดจากดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีเมษ14เมษายน 16:04 น. 48 วินาที และดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนสุภาก็ยกเข้าฟึบเข้าไปเจอกัน เป็นคู่มิตรใหญ่ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูเนี่ยดาวพฤหัสก็คือดาวฉายาเขาคือครู ฉายาเขาคือชีวิตชีโวชีวา อาทิตย์เป็นมิตรกับครู และดาวอาทิตย์มันสำคัญยังไงอะดาวอาทิตย์มันคือดาวการเงินของท่านครับ เห็นไหมภพกระดุมพระที่แปลว่าการเงินรายได้ ดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีเมษจะมีตำแหน่งเป็นมหาอุด อุดแปลว่าร้อนแรงอุดแปลว่าสูงส่ง ในทางดาราศาสตร์ดาวที่ได้ตำแหน่งมหาอุดคือดาวที่โคจรใกล้โลก เมื่อพระอาทิตย์เข้ามาใกล้โลกไป <laughs> ร้อน เมษามันถึงร้อนไงจริงๆไม่ต้องถึงเมษาตอนนี้ก็ เต็มเกินแล้วครับ แล้วเมษามันยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่เพราะมันเป็นอุด ทีนี้ถ้าถอดออกมาเป็นโหราศาสตร์ดาวการเงินของท่านสูงส่งร้อนแรงอะไรร้อนแรงเงินร้อนแรง <laughs> เห็นไหม และดาวพฤหัสบดีกับดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรกันมันส่งเสริมด้วย ส่งเสริม การเงินเยอะ ทำให้เกิดผลในเรื่องของการงาน หรือไม่ท่านอาจจะได้งานที่มีรายได้เพิ่มสูงขึ้น นี่เป็นไง นะ สุริยาต้องครูเป็นคู่คง จะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ คำกลอนเขาว่าไว้ นะเขาเรียกว่าโชคเทวฤทธิ์โชคที่เทวดาบันดาลให้ เนี่ยโชคเทวฤทธิ์ นะสุริยาต้องครูเป็นคู่คงจะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ ปีนั้นปีไหนอ่ะปีนี้ครับ และปีนี้เดือนไหนเดือนนี้ เดือนนี้เลย นะ เนี่ยดาวอาทิตย์เป็นดาวเรียกว่า1เดือนย้ายทีใช่ไหมเอาช่วงเดือนอันนี้ทำนายคร่าวๆนะ เมษาเนี่ยชัดเจนเพราะมันอยู่ด้วยกันเลยเป็นคู่มิตรกันทับกันแบบนี้โอเค สิงหาดีไหมดีเพราะดาวอาทิตย์จะโคจรมาเป็นเกษตร ตุลาละดีไหมดีครับดาวอาทิตย์เล็งดาวพฤหัสดาวพฤหัสเพนอีก สวยงามนะครับสวยงาม เนี่ย ตำแหน่งดีๆแล้วก็ดีไปถึงอะไรมีนาปีหน้านู่นเลยนะดาวอาทิตย์โคจรเข้าเป็น อุจจวิราช อุจจวิราชก็ราชโชคฉลกเฉลาเหมือนกัน ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎ ปีนี้เป็นปีที่ดี นะเพราะที่ผ่านมาก็ แย่มาพอสมควรแล้วล่ะ นะ ไม่ใช่ปีที่ผ่านมาครับ2 ปีครึ่งที่ผ่านมา เพราะว่าดาวเสาร์เล็งลัคนาท่าน เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันเป็น11แก่ราหูเล่าอาภัพโออัปภาคให้โทษแท้ประเหินหิน2 ปีครึ่งตอนนี้ดาวเสาร์ย้ายแล้วตกมรณะ ถามว่าเสียหายไหมเสียหายแต่เสียหายแล้วมันจบ มรณะไปว่าจบสิ้น อะไรจบสิ้นดาวเสาร์ปัตตนิคู่ ทีนี้คู่เนี่ยมันมีทั้งคู่ดีคู่ไม่ดี ถ้าใครที่มีคู่ดีมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วมันต้องมีเหตุให้ต้องจากเลิกลาอย่าล้างตากจากเป็นจากตายตายจากหรือต้องห่างกัน อันนี้มันก็คือความทุกข์ความเศร้าต้อง แสดงความเสียใจ แต่ถ้าใครเจอคู่ไม่ดีอดทนที่ผ่านมาลัคนาราศีกรกฎราศีแม่ธาตุน้ำใจดีใจกว้าง ยอม ฉันยอมเจ็บปวดนะเป็นจำเลยรักมานานเนี่ย ที่ผ่านมาหมดสิ้นหมดเวรหมดกรรมตัดใจยอมเจ็บยอมปวดยอม เลิกลา จบเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ใส่ใจในเรื่องเอาใส่ใจตัวเองเอาชีวิตมาผูกพันกับเรื่องการงานชีวิตท่านเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองการเงินก็ดี เป็นแบบนี้ครับ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎใช่ไหมทุกดวงอ่ะทุกลัคนาราศีอ่ะ จุดนี้ดีจุดนี้ร้ายต่างกันทั่วไป แต่กรกฎนั้นเน้นเรื่องงานล้วนๆการงานจะประสบผลสำเร็จในรอบ12ปีการงานจะดูดีไปอย่างชัดเจนและดาวพฤหัสบดีเนี่ยเวลาให้คุณเขาให้คุณยาวไม่ใช่แค่ปีเดียว ปีหน้าดาวพฤหัสเข้าภพลาภะดียิ่งขึ้นไปอีก ก็เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎถือว่าพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย เริ่มต้นชีวิตใหม่เอาหัวใจเอาตัวตนมาใส่ใจกับเรื่องงาน อุปสรรคปัญหาอริทั้งหลายเนี่ยมันคือแรงผลักดันให้ท่านประสบผลสำเร็จ เอาทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้มาลงในเรื่องงาน คิดอ่านทำงาน ให้สำเร็จ งานทุกอย่างไม่ว่าท่านจะรับราชการธุรกิจส่วนตัวพนักงานบริษัท งานเล็กงานใหญ่งานน้อยอะไรก็ตามเอาชีวิตไปใส่ใจเรื่องงานไว้ ความสำเร็จจะอยู่ที่ตัวท่านจะอยู่ที่งานของท่าน และปีนี้จะเป็นปีที่ดี12ปีจะมา1รอบขอให้ใช้โควต้าให้ เรียกว่ารอบคอบที่สุด สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในการที่จะประสบผลสำเร็จในปีนี้ครับ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งถูกใจคำทำนายกด Super Thanks เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟขอบคุณได้สุดท้ายขอประชาสัมพันธ์นิดนึงพื้นที่โฆษณายังว่างรับงานโฆษณาโปรโมทสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆครับติดต่อที่เบอร์โทรและไลน์ที่เห็นเหล่านี้ได้เจ้าของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ลัคนาราศีกรกฎท่านไหนที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะใส่ใจเรื่องงาน เดี๋ยวเราดูแลให้นะติดต่อโฆษณาเข้ามาได้ครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎโชคดีครับเฮงเฮงปังปังรวยๆสวัสดีครับ